ต่างมารวมใจสามัคคีทุกหมู่เหล่า พวกเราพร้อมรัก
สวัสดีครับพี่น้องมวลมหาประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ก็ก่อนอื่นก็ ต้องขอแสดงความ ยินดีกับคุณลูกหมีนะครับที่วันนี้ได้ มีวันเกิดครบรอบเท่าไหร่นะครับสี่สิบสี่ปี นะครับขอให้ยืนหยัดอยู่กับมวลมหาประชาชนตลอดไปปรบมือดังๆให้กำลังใจคุณลูกหมีนะครับ ผมส่วนตัวไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับ แต่ได้มาร่วมต่อสู้กับพวกเราเนี่ยนะครับเป็นคนที่ น่าดุเหมือนเสือแต่ไม่น่าเชื่อว่าชื่อลูกหมีครับพี่น้องที่รักครับ ใจดีเหลือเกิน และก็น่ารักด้วยนะครับ พี่ปองและก็พี่สำราญคงพูดไปบ้างแล้วเรื่อง ดี เอส ไอ ก็ศาลท่านก็ จำแนกออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่ไม่เคยมีหมายจับศาลท่านก็มีคำสั่งอนุมัติออกหมายจับ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวทีมทนายเราคงได้ ต่อสู้และก็พิสูจน์ความบริสุทธิ์กันต่อไป แต่อีกส่วนหนึ่งสิบสามคนเนี่ยเนื่องจากมีคดีเก่าอยู่แล้ว นะครับแล้วก็อัยการได้สั่งฟ้องไปเรียบร้อยแล้ว หมายความว่าทั้งสิบสามคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพี่ปองพี่สำราญผม พี่แซมดินหรือพี่สมศักดิ์เนี่ยนะครับ อยู่ในเขตอำนาจศาลที่คุมตัวอยู่แล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นวันที่สองพฤษภาคมเนี่ยที่จะถึงเนี้ยนะครับพวกผมก็ต้องไป ไต่สวน สืบข้อเท็จจริงกรณีที่ ดี เอส ไอ ร้องถอนประกันตัว และวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมก็ยังต้องไปขึ้น สืบพยาน กรณีก่อการร้าย ปิดสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับศาลท่านเห็นว่าคนเหล่านี้มีคดีอยู่แล้วนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่า พวกผมไม่ได้หมายจับแล้วเนี่ย จะไม่โดนข้อหากบฏ ข้อหากบฏวันนี้ทั้งสี่สิบสามคนโดนไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องที่รักครับแต่เราไม่กลัวครับพี่น้องครับ วันนี้ตั้งใจกับพูดกับพี่น้องหลายเรื่องด้วยกัน วันนี้มีการประชุมแกนนำและก็กรรมการกปปส ซึ่งเลขาธิการก็มีรำริต่อที่ประชุมว่า ไม่ว่าพรุ่งนี้มะรืนจะมีปฏิบัติการข้างนอกหรือไม่อย่างไรก็ตาม ส่วนที่เป็นงานประจำส่วนที่เป็นงานที่ต้องชิดกัน ถี่ขึ้นและก็เข้มขึ้นในช่วงนี้ก็ให้ประชุมที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลไปปกติ วันพรุ่งนี้ทาง ฝ่ายวิชาการที่ที่ประชุมมอบหมายท่านอาจารย์สมบัติธำรงธัญวงศ์เนี่ยนะครับเป็นผู้ประสานงาน ก็จะมีการนัดหมายประชุมกันในเรื่องของกรอบ การปฏิรูปประเทศไทยนะครับซึ่งพวกเราได้สะสมแลกเปลี่ยนระดมความคิดเห็นกันมา พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันอีกวันหนึ่งที่จะมีการประชุมกันภายในนะครับเพื่อนำเสนอกรอบและแนวทางปฏิรูปประเทศไทยต่อเวทีในวันสองวันนี้นะครับเพราะถ้าพี่น้อยได้ถ้าพี่น้องได้ฟัง พี่วิทยาแก้วพลาไดพูดเนี่ย คงเห็นภาพชัดเจนแล้วใช่ไหมครับว่าเราจะอยู่ตรงนี้อีกไม่กี่วันก็รู้คำตอบแล้วครับพี่น้องว่าเราจะชนะหรือไม่อย่างไร วันนี้จะเริ่มต้นด้วยประเด็นที่ พูดถึงความพยายามของระบอบทักษิณ ซึ่งเราเรียกกันว่าครม.ผีหัวขาดเนี่ย ยังไม่ยอมยุติบทบาท ยังไม่ยอมรับความจริงว่า อำนาจได้หลุดมือจาก นอมินีของระบอบทักษิณไปเรียบร้อยแล้ว ความพยายามที่จะยื้อ ให้นายนิวัฒน์ธำรง รักษาการรองนายกปฏิบัติหน้าที่แทนนายกซึ่งเป็นตำแหน่งยาวยืดและไม่เคยมีในประวัติศาสตร์การเมืองไทย หารัฐธรรมนูญไม่เจอแม้แต่มาตราเดียวว่า ตำแหน่งแห่งหนนี้มันเคยมีหรือเปล่าแล้วเขตอำนาจมันขนาดไหนไม่มีใครประกันได้มีแต่ทนายความของฝ่ายเพื่อไทยว่ามีอำนาจเต็มตามรัฐธรรมนูญครับพี่น้องที่รักครับ วันนี้เลยเป็นเหตุให้การประชุม ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง กับคุณนิวัฒน์ธำรง ต้องยื้อออกไป อาจจะอ้างว่ายื้อเพราะตกลงกันเรื่องสถานที่ไม่ได้ก็ว่าไป แต่ข่าววงในบอกว่ามากกว่านั้น มีโจทย์ที่ที่ประชุม จะต้องหารือกันคือกรอบอำนาจของนายนิวัฒน์ธำรงเนี่ย มีอำนาจทูลเกล้า พระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งได้หรือไม่ เข้าใจว่าคืนนี้ก็คงมีการล็อบบี้กันวุ่นแหละเพื่อให้พรุ่งนี้ได้ข้อสรุปเรื่องนี้แล้วเดินหน้าเลือกตั้ง ประเด็นอยู่อย่างนี้ครับพี่น้องที่รักครับที่เราต้องส่งเสียงดังๆต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งก็คือว่า ใครประกันอำนาจนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล พระราชกฤษฎีกาเลือกตั้ง ไม่มีใครประกันครับว่าทำได้ มีแต่นายโภคินพลกุลนายคณินบุญสุวรรณ นายเรืองไกรฝ่ายกฎหมายเพื่อไทยซึ่งก็ตีความว่ามีอำนาจเต็ม หรือแม้กระทั่งคณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งเป็นฝ่ายกฎหมายของรัฐบาลตีความเป็นประโยชน์กับรัฐบาลทุกเรื่องอยู่แล้ว ไม่มีใครให้หลักประกันนี้ คำถามก็คือว่าถ้าดันทุลังกันมติที่ประชุมพรุ่งนี้ ไม่สนใจความชอบธรรมไม่สนใจกฎหมายรัฐธรรมนูญ ดื้อดึงดันถวายร่างพระกฤษฎีกาไป จะเกิดข้อหาและคลายเคืองเบื้องพระยุคลบาทหรือไม่นี่เป็นเรื่องที่ทั้งนายนิวัฒน์ธำรงและกกตทั้งห้าท่านพึงสำเนียกครับพี่น้องที่รักครับว่าท่านอาจโดนข้อหาก้าวร่วงพระราชอำนาจ อีกประเด็นหนึ่งที่ พรุ่งนี้ ทั้งนายนิวัฒน์ธำรงและกรรมการการเลือกตั้งต้องตอบประชาชนให้ได้ ไม่ใช่เรื่องเล็กครับ แล้วอย่ามองข้าง สามจุดแปด พันล้านที่ใช้ไปในการเลือกตั้งที่เป็นโมฆะสองกุมภาตกลงใครเป็นจำเลยต้องรับผิดชอบภาษีประชาชน ตอบเราก่อนใช่ไหมครับ วันนี้ยังไม่มีความชัดเจน แต่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตงทำหนังสือไปเรียบร้อยแล้วว่าให้รัฐบาลรับผิดชอบ สามจุดแปด พันล้าน แล้วเรื่องนี้มวลมหาประชาชนก็ท้วงไว้ใช่ไหมครับ ว่าเงินกว่า สี่พัน ล้านเนี่ย กลัวมันจะสูญเปล่า ก่อนเลือกตั้งสตงก็ทำหนังสือไปแล้วด้วยว่าให้ชะลอการเลือกตั้งไปก่อนเพราะกลัวจะเป็นโมฆะกลัวจะเปลืองงบประมาณเปล่าๆแต่ไม่ฟังเราวันนี้ต้องตอบเราให้ได้ใช่ไหมครับว่า สามจุดแปด พันล้านใครต้องคืนประชาชนครับพี่น้องที่รักครับ อีกคำถามหนึ่ง ที่ที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งต้องตอบเราก็คือว่า ถ้ากำหนดวันเลือกตั้งกันอีก แล้วมีเหตุให้เป็นโมฆะ ช่วยเขียนในร่างกฤษฎีกา ร่างพระราชบัญญัติร่างพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งได้ไหมว่าใครต้องรับผิดชอบใครต้องติดคุกถ้าการเลือกตั้งเป็นโมฆะซ้ำซากครับพี่น้องที่รักครับเขียนไปได้ไหม ถ้าอยากเลือกตั้งนัก ก็เขียนไปเลยได้ไหมว่าถ้าเลือกตั้งไม่ได้ใครต้องรับผิดชอบ เพิ่มไปอีกมาตราเข้าไปก็ได้ กล้าทำก็ต้องกล้ารับผิด ฉะนั้นวันนี้ความพยายามที่จะยื้อไปสู่การเลือกตั้ง ยากมากครับ แต่ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราที่ต้องอธิบายกับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศว่าทำไมเราต้องเดินหน้าปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็น นโยบายประชานิยม การติดสินบนทางนโยบายการทุจริตการเลือกตั้งแบบใหม่ที่สลับซับซ้อนมากขึ้นเนี่ย เราถึงต้องให้มีการปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง พวกเราไม่เคยปฏิเสธการเลือกตั้ง แต่พวกเราคัดค้านการเลือกไปให้ทักษิณตั้งครับพี่น้องที่รักครับ ความพยายาม ที่จะจัดเลือกตั้งอยู่ในขณะนี้ มันเป็นเพียงพิธีกรรมที่จะเลือกคนแล้วเอาไปให้ทักษิณตั้งว่าใครจะเป็นรัฐมนตรีใครจะเป็นประธานสภาไม่ใช่ระบบเลือกตั้งแบบที่ทั่วโลกเขายอมรับครับพี่น้องที่รักครับ นี่เป็นเหตุผลที่พวกเราอยากปฏิรูประบบเลือกตั้ง รวมทั้งพรรคการเมืองก่อนเข้าสู่การเลือกตั้งซึ่งพวกเราก็อยากเห็นเร็วที่สุดเหมือนกับที่พี่น้องประชาชนบางส่วนอยากเห็นนั่นแหละ อีกประเด็นหนึ่งที่มีการพูดกันมาก วันนี้มีการพูดถึงสถานะของ คุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย ว่าวันนี้ท่านใช้สถานะอะไร ในการเชิญชวนบรรดาองค์กรต่างๆทั้งองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ องค์กรภาคธุรกิจเอกชนองค์กรทางวิชาการมหาลัย หรือแม้กระทั่งพรุ่งนี้ท่านจะไปพบกับผู้บัญชาการเหล่าทัพและก็ปลัดกระทรวงหลายกระทรวง ความเคลื่อนไหวของประธานรักษาการประธานวุฒิสภาในขณะนี้ มีผลสะเทือนมาก แล้วดูเหมือน เริ่มมีความชอบธรรมหลายฝ่ายเริ่มสนับสนุนว่านี่จะเป็นทางออกที่จะฝ่าข้ามการเมืองโดยไม่ต้องมีสงครามกลางเมืองครับพี่น้องที่รักครับ มันเป็นทางออกเดียว ที่ยึดโยงกับรัฐธรรมนูญและก็ถือแนวทางสันติวิธีฝ่าข้ามวิกฤตการเมืองโดยไม่ต้องสูญเสียเลือดเนื้อกันอีกหลายฝ่ายเริ่มเห็น พอหลายฝ่ายเริ่มเห็นฝ่ายเพื่อไทยก็เลยส่งสัญญาณวันนี้ก็ได้ข่าวว่าเตรียมจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับบรรดาสวและรักษาการประธานวุฒิสภา ซึ่งเขาเข้าใจผิด วันที่ลุงกำนันเลขาธิการกปปสไปยื่นหนังสือที่ อาคารรัฐสภา ผมก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย เขาไม่ได้ยื่นหนังสือต่อว่าที่ประธานวุฒิสภา เขายื่นหนังสือต่อคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยในฐานะรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งทำหน้าที่รักษาการประธานวุฒิสภาครับพี่น้องที่รักครับ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญ เมื่อประธานสภาประธานสภาไม่อยู่รองประธานคนที่หนึ่งก็ทำหน้าที่แทน ตำแหน่งนี้ไม่มีใครเถียง ถ้าไม่ชอบนิคมไวยรัชพานิช จะพ้นจากตำแหน่งไปได้อย่างไร เพราะตัวเองโดนชี้มูลความผิดเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ ฉะนั้นตำแหน่งที่ชอบที่สุดของคุณสุรชัยในขณะนี้คือตำแหน่งรองประธานวุฒิสภาทำหน้าที่รักษาการประธานวุฒิสภาครับพี่น้องที่รักครับนี่เป็นหนังสือที่เรายื่นไป วันนี้ เปิดรัฐธรรมนูญเทียบเคียงสถานภาพของนายนิวัฒน์ธำรงกับคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย พบรัฐธรรมนูญหลายสิบมาตรารองรับสถานะของนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยมีความชอบธรรมเต็มตามรัฐธรรมนูญแต่ในขณะเดียวกันไม่เจอรัฐธรรมนูญแม้แต่มาตราเดียวรองรับสถานะนายนิวัฒน์ธำรงครับพี่น้องที่รักครับ วันนี้จึงชัดเจนว่าคอรมอซึ่งก็เหลือแค่ยี่สิบสี่คน ตามรัฐธรรมนูญรัฐมนตรีเขาบอกว่าต้องมีสามสิบห้าคนรวมนายกรัฐมนตรีสามสิบหกคน วันนี้เหลือแค่ยี่สิบสี่ นายกไม่มีนายกรักษาการก็ไม่มี แต่เสลอจะตั้งรองนายกรักษาการปฏิบัติหน้าที่แทนนายก ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้น ภาวะขาดการนำแบบนี้จงส่งปัญหาต่อบ้านเมือง ส่งปัญหามากมายหลายฝ่ายจึงอยากเห็นรัฐบาลใหม่ และที่พวกเราสู้ในขณะนี้ เราไม่ได้เรียกร้องให้มีนายกรัฐมนตรีมารักษาการแทนคุณยิ่งลักษณ์นะครับ แล้วเราก็ไม่ได้เรียกร้องให้หาคนมารักษาการนายกแทนคุณนิวัฒน์ธำรงนะครับแต่เราต้องการนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจเต็มปฏิรูปประเทศไทยแก้ไขวิกฤตการเมืองครับพี่น้องที่รักครับ อย่าเข้าใจผิด อย่าไปเข้าใจผิดว่าเรากำลังหาคนมาทำหน้าที่แทนยิ่งลักษณ์ เรากำลังหานายกรักษาการแทนนิวัฒน์ธำรงไม่ใช่ครับเราต้องการนายกที่เป็นคนดีคนกล้าฝ่าข้ามการเมืองด้วยสันติวิธีครับพี่น้องที่รักครับ เราต้องการตรงนี้ แล้วข่มขู่เปล่าๆดำเนินคดีประธานวุฒิสภา ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง กล่าวหาว่าผลการเลือกตั้งประธานวุฒิวันที่เก้าที่ผ่านมา ไม่มีกฎหมายรองรับ พี่น้องนึกดีๆครับ ว่าทำไมเพิ่งจะมาดำเนินคดีหลังจากผลการเลือกตั้งออกมา แน่จริงทำไมไม่ดำเนินคดีตั้งแต่วันที่เจ็ดที่แปดก่อนเขาเลือกตั้งใช่ไหมครับ เพราะอะไรทราบไหมครับ เพราะเขาคาดหวังลึกๆว่าคนของเขาคือพลตำรวจเอกจงรักจุฑานนท์จะชนะคุณสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยครับพี่น้องที่รักครับ คิดในทางกลับกัน ถ้าผลการเลือกตั้งวันที่เก้า พลตำรวจเอกจงรักชนะท่านสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย พรรคเพื่อไทยจะมาสรรเสริญเยินยอเสนอให้นายจงรักพลตำรวจเอกจงรัก ทูลเกล้าขอนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตราเจ็ดทันทีครับพี่น้องที่รักครับ แต่โชคร้ายของระบอบทักษิณ ผลเลือกตั้งได้ประธานวุฒิสภาที่ระบอบทักษิณสั่งไม่ได้เลยสั่งคนดำเนินคดีกับท่านสุรชัยปรบมือให้กำลังใจท่านสุรชัยและวุฒิสมาชิกทุกท่านครับ ทำไมผมถึง อธิบายแบบนั้น เพราะว่า ทั้งนายชัยเกษมนิติสิริ อดีตอัยการสูงสุดใกล้ชิดคุณหญิงก็ เป็นรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม แล้วโดยแถลงการสรส ในช่วงที่นายเฉลิมมีตำแหน่งอยู่ สุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลมีตำแหน่งอยู่ หรือแม้กระทั่งธาริตเพ็งดิตที่เป็นอดีตอัยการ ออกแถลงการหนุนการแก้วิกฤตการเมืองโดยใช้แนวทางตามรัฐธรรมนูญมาตราเจ็ดมาแล้วใช่ไหมครับพี่น้องที่รักครับเขาก็เป็นคนพูดว่าทำได้ แล้วที่เขาคิดว่าทำได้ในตอนนั้นเพราะเขาคิดว่าเขาสามารถล็อกผลเลือกตั้งประธานวุฒิสภาได้หนึ่ง สองเพราะเขาคิดว่า นายนิวัฒน์ธำรงมีความชอบธรรมที่จะทูลเกล้ารัฐธรรมนูญทูลเกล้านายกรัฐมนตรีตามมาตราเจ็ดได้แต่วันนี้เขาแพ้เลือกตั้งและที่สำคัญนิวัฒน์ธำรงรักษาการนายกรัฐมนตรีเป็นรักษาการเถื่อนครับพี่น้องที่รักครับไม่มีกฎหมายรัฐธรรมนูญรองรับแม้แต่มาตราเดียว วันนั้นพี่น้องคงได้ยินข่าว วันเลือกตั้ง มีการล็อบบี้มีการได้ข่าวว่าซื้อเสียงสวหลายคนเพื่อให้ผลการเลือกตั้งออกไปอีกแบบ เพื่อให้แนวทางรัฐบาลมาตราเจ็ดที่นายชัยเกษมที่สรสแถลงไว้ล่วงหน้าว่าทำได้ แต่สุดท้ายโชคดีของประเทศไทยและการเมืองไทยเรามีสวอย่างน้อยเก้าสิบหกคนที่เป็นอิสระไม่ขึ้นต่อระบอบทักษิณครับพี่น้องที่รักครับปรบมือให้สวเหล่านั้นนะครับ ไม่เป็นไรครับ อีกห้าสิบเอ็ดคนที่ไปเลือกพลตำรวจเอกจงรักจะได้ความรักความชอบเป็นการส่วนตัวให้โอกาสท่านเหล่านั้น ผมเชื่อว่าถ้าท่านเปิดใจกว้าง ฟังข้อมูลทุกอย่างท่านจะเห็นว่าครม.ผีหัวขาดไม่สามารถแก้ปัญหาบ้านเมืองได้อีกต่อไปแล้วหมดเวลาที่จะยื้อกันอีกต่อไปครับพี่น้องที่รักครับ ทีนี้กลับมาดูกรณีมาตราเจ็ด นี่เป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจกัน อย่างเน้นย้ำ และผมก็เชื่อว่าลุงกำนันก็ต้องพูดเรื่องนี้มากกว่าทุกวัน เพราะในขณะนี้มีความเข้าใจแบบตัดตอน น้องๆสื่อมวลชนด้วยความรัก บางคนก็ง่ายที่จะรายงานข่าวว่ากปปสเสนอนายกมาตราเจ็ด สวท่านสุรชัยกำลังผลักดันนายกมาตราเจ็ด ผิดหมดครับพี่น้องที่รักครับตัดตอนอธิบายจะด้วยเจตนารู้เท่าไม่ถึงการหรือไม่เข้าใจไม่เป็นไรให้อภัยกัน แต่วันนี้ต้องอธิบายความกันอย่างนี้ว่า ที่กปปสเสนอเนี่ย ไม่ได้เสนอนายกพระราชทาน ไม่ได้เสนอนายกตามมาตราเจ็ด นักกฎหมายหลายท่านก็บอกแล้วเราเคยพูดกันตรงนี้แล้วแล้วถ้าตั้งใจฟังเลขาธิการปปสกำนันสุเทพ ก็พูดตอกย้ำชัดเจนว่าเหตุที่เราคิดว่าสวต้องเสนอนายกรัฐมนตรีเพราะเหตุว่า วุฒิสภาทำหน้าที่แทนฝ่ายนิติบัญญัติเป็นหนึ่งในสองรัฐาธิปัตย์ที่เหลืออยู่เท่านั้นครับพี่น้องที่รักครับ ฝ่ายบริหารจบเฮ สภาล่างสูญหาย นี่ได้ข่าวแวบๆว่าคนในพรรคเพื่อไทย ผมไม่แน่ใจนายอำนวยคลังผลาหรือเปล่า เสนอสูตรตั้งรัฐบาลแห่งชาติ ยี่สิบสสต่อครมหนึ่งคนเอาทุกพรรคมาตั้งรัฐมนตรีมันลืมไปแล้วหรืออย่างไรว่าสภาเขายุบไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องที่รักครับไม่มีสสแม้แต่คนเดียว นี่สูตรรัฐบาลแห่งชาติ ไม่รู้แห่งดูไบหรือแห่งฮ่องกงนะครับ เสนอกันต่างๆนานานะครับแต่เอาเป็นว่าที่กปปสเสนอที่มวลมหาประชาชนย้ำยืนยันในขณะนี้ก็คือว่า มันเกิด สุญญากาศของการนำ ประเทศไม่มีผู้นำ ไม่มีนายกรัฐมนตรี ฉะนั้น รัฐาธิปัตย์ที่เหลืออยู่ในขณะนี้คือวุฒิสภา และตุลาการ จะต้อง ทำอย่างไรก็ได้เพื่อให้ได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจเต็มเพื่อให้ประเทศไม่เกิดสุญญากาศนานเกินไปครับพี่น้องที่รักครับ แต่เวลาเราอธิบายเนี่ยเราอธิบายกันหลายมาตราในรัฐธรรมนูญ ว่านายกมาได้กี่ทาง แต่เวลารายงานข่าวเวลาทำความเข้าใจเรามักไปตัดตอนว่านายกมาตราเจ็ด ทำให้การสื่อสารเข้าใจผิดไปหมดพี่น้องบางคนเลยเกิดความไม่มั่นใจ แต่เราไม่ได้ดูในบริบทอื่นของมาตราเจ็ดมาตราเจ็ดที่เรายืมมาอธิบายหยิบมาอ้างกันเนี่ย เพราะมาตราเจ็ดเขียนไว้ชัดครับว่าในกรณีที่ไม่มีบทบัญญัติใดรองรับในกรณีนั้นๆเนี่ยให้ถือเอาประเพณีทางการปกครองเข้ามาแก้ปัญหา เพื่อไม่ให้บ้านเมืองเกิดสุญญากาศ ในกรณีนี้เมื่อมีไม่มีฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติเหลือครึ่งเดียว ตุลาการท่านสงวนท่าที ก็เป็นหน้าที่ของรักษาการประธานวุฒิสภาที่ต้องหยุดสุญญากาศปิดสุญญากาศชิ้นนี้ ยกตัวอย่างเช่นรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสอง วงเล็บสองครับพี่น้องที่รักครับ ในกรณีที่ ไม่มี สภาผู้แทนราษฎรหรือมีการยุบวุฒิสภา เขาเขียนไว้ว่า อำนาจของประธานวุฒิสภาหรือสมาชิกวุฒิสภามีสองสามที่สองสามอำนาจเท่านั้นที่สำคัญหนึ่งคือการแต่งตั้งผู้สำเร็จ ราชการแทนพระองค์ สองกรณีประกาศสงครามเห็นไหมครับ ไม่มีรัฐบาลไม่มีฝ่ายบริหารแต่วุฒิสภามีอำนาจนะครับ และสามครับพี่น้องที่รักครับ มีอำนาจแต่งตั้งบุคคลดำรงตำแหน่งในรัฐธรรมนูญครับพี่น้องที่รักครับ นี่เขียนไว้ชัดเจน วันที่เก้า ก่อนวาระเลือกประธานวุฒิสภา ถึงมีการพิจารณาวาระแรก วาระการรับรองท่านสุภาปิยจิตเป็นผู้ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการปปชองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญครับพี่น้องที่รักครับเขาก็ทำได้ เพื่อให้การเมืองเดินไปได้ ไม่เกิดสุญญากาศนานเกินไปหรือถ้าเกิดให้น้อยที่สุดและกระทบน้อยที่สุด ไม่ได้ไปจำกัดอำนาจประธานวุฒิหรือวุฒิสภาว่าต้องรอเลือกตั้งสสเสร็จค่อยเปิดประชุมรัฐสภาเห็นไหมครับ นี่กรณีมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสองวรรคสอง จะเห็นชัดเจนว่า ถ้าเราอ้างตามมาตรานี้ก็จะไม่เกี่ยวกับมาตราเจ็ดวุฒิสภามีความชอบที่จะคัดเลือกสรรหานายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจเต็มตามรัฐธรรมนูญครับพี่น้องที่รักครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อไม่ให้เกิดสุญญากาศ แม้ไม่มีสภาผู้แทนราษฎร วุฒิสภาก็ทำงานแทนได้ในเรื่องสำคัญสำคัญแต่ไม่ได้ทำได้ทุกเรื่องครับ เรื่องแต่งตั้งนายกหรือแต่งตั้งบุคคลในรัฐธรรมนูญก็มีอำนาจหน้าที่ชัดเจนเป็นหนึ่งในสามอำนาจของวุฒิสภาที่เหลืออยู่ในขณะนี้ ฉะนั้นถ้าจะมาบอกว่าที่ท่านสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยดำเนินการอยู่นี้ ไม่มีรัฐธรรมนูญรองรับเป็นกบฏ ไม่จริงหรอกครับพี่น้องที่รักครับนั่นก็ว่ากันไปไอ้กบฏที่กำลังจะถูกดำเนินคดีคือยี่สิบสี่รัฐมนตรีรักษาการนั่นแหละครับพี่น้องที่รักครับ ท่านจะมาโมเมว่านิวัฒน์ธำรงมีอำนาจทูลเกล้า หรือรับสนองพระบรมราชโองการด้วยนี่ไปกันใหญ่ เลืองไกรคณินบุญสุวรรณ พิชิตชื่นบานเป็นใคร ไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญ คนมีอำนาจวินิจฉัยว่าอำนาจของนายนิวัฒน์มีจริงหรือไม่คือศาลรัฐธรรมนูญครับพี่น้องที่รักครับคือศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้น ก็หวังว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งจะไม่หลงกล ไปติดเบ็ด ในที่ประชุมร่วมกับนายนิวัฒน์ธำรงพรุ่งนี้ ฉะนั้นวันนี้ชัดเจนครับ ว่า ความชอบธรรมทางการเมืองความชอบธรรมตามรัฐธรรมนูญ ท่านสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยและวุฒิสภามีอำนาจคัดเลือกนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจเต็มตามรัฐธรรมนูญครับพี่น้องที่รักครับ ทีนี้ เราก็หวังว่า พรุ่งนี้ก็จะมีข่าวดี และสุดท้ายคือวันที่สิบหกที่ท่านสุรชัยบอกกับพวกเราว่าน่าจะได้ข้อยุติ เท่าที่สอบถามพรรคพวกเพื่อนฝูงสื่อมวลชน วงในที่ประชุมร่วมกับสิบสององค์กรวันนี้ เห็นร่วมกับพวกเราสองสามเรื่องสำคัญครับพี่น้องที่รักครับเห็นว่าวิกฤตการเมืองในขณะนี้เป็นวิกฤตที่ใหญ่หลวงกว่าทุกครั้งครับพี่น้องที่รักครับ ที่ประชุมยังเห็นอีกว่า วิกฤตครั้งนี้เป็นสถานการณ์พิเศษ เป็นสถานการณ์ที่ต้องมีรัฐบาลให้เร็วที่สุด ปล่อยยืดเยื้อแบบนี้บ้านเมืองเสียหายเศรษฐกิจพินาศ ต้องแก้ปัญหาด้วยวิธีพิเศษแต่ยึดโยงกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญครับพี่น้องที่รักครับ นอกจากนี้ ที่ประชุมยังเห็นว่า มาถึงวันนี้ เราหนีไม่พ้นว่า ต้องเดินหน้าสู่การปฏิรูปประเทศเท่านั้น จะเลือกตั้งโดยไม่ปฏิรูปไปไม่ได้ครับพี่น้องที่รักครับ แต่ยังไงก็ตาม เราก็คงต้อง ดูการทำงานของวุฒิสภา ให้กำลังใจไปด้วย ท่านใดถอดใจท่านใดสับสนไปตรงกันข้ามขัดขวาง เราก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์โต้แย้งกันไปตามหลักของกฎหมายแล้วก็วิชาการก็ว่ากันไป แต่ในขณะนี้ มีคำถามมากมายว่าถ้าวุฒิสภาทำไม่ได้ท่านทำเต็มที่แล้วทำไม่ได้ ผมคิดว่านั่นก็เป็นเรื่องที่ เราจะต้องกลับมาสู่ปฏิบัติการเดิมถ้าพี่น้องเท้าความย้อนกลับไปเมื่อวันที่ห้าเมษายน ที่ลุงกำนันพูดที่ประชุมแกนนำเครือข่ายทั่วประเทศพันกว่าเครือข่าย พูดไว้ชัดเจนว่าถ้าถึงที่สุด กลไกทุกอย่างไม่ทำงานถูกขัดขวางสุดท้ายต้องไปสู่ปฏิบัติการที่เรียกว่า ยึดคืนอำนาจอธิปไตยของปวงชนครับพี่น้องที่รักครับ นั่นเป็นขั้นตอนสุดท้าย เรามีเวลาเราค่อยมาพูดจากันว่าแล้วเราจะทำยังไง มันจะง่ายอย่างที่พูดไหม ไม่ง่ายหรอกครับ แต่เป็นเรื่องที่ต้องพูดคุยกันเพราะเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศนี้อย่างที่พี่ปองบอกว่าถ้าถึงที่สุดพวกเราเขียนหนังสือร่วมกันเขียนประวัติศาสตร์มา หน้าสุดท้าย เรามอบหมาย ให้สวเขาช่วยเขียนบทสุดท้ายให้หน่อย ให้หนังสือเล่มนี้ เป็นประวัติศาสตร์ที่ควรบันทึกให้ลูกหลานและให้โลกได้เห็นว่าเราพยายามทุกวิถีทางที่จะใช้แนวทางสันติวิธีแก้วิกฤตการณ์ทางการเมือง แต่ถึงวันนั้นเมื่อท่านไม่เขียน หรือเขียนแล้วท่านบอกว่ามันจบไม่ลงเราขอเขียนหน้าสุดท้ายด้วยตัวเองครับพี่น้องที่รักครับที่เรียกกันว่าปฏิบัติการเรียกคืนอำนาจอธิปไตยของปวงชน เอาละครับ ผมใช้เวลาเท่านี้พูดจากับพี่น้องไปก่อน วันนี้ลุงกำนันคงมาพูดจากับพวกเราแล้วก็คงมีปฏิบัติการอย่างไรบ้างเพราะหลายคนบอกว่ามาชุมนุมอยู่เฉยๆเนี่ย มันไม่ใช่วิสัยพวกเรา มันต้องมีการเคลื่อนไหวต้องมีดาวกระจายอะไรบ้างนะครับ ก็ค่อยพบกับคุณลุงกำนันวันนี้ผมขออนุญาตพูดจาปราศัยกับพี่น้องเท่านี้ก่อนครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ